ครับ สวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่นะครับ วันนี้เย็นๆ มาเจอกับคลิปใหม่นะครับผม เลขแบ่งกลุ่ม เลขแบ่งกลุ่ม มาชมตัวเลขแบ่งกลุ่มนะครับผม งวดไหน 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 งวดวันที่ 16 นี้นะครับผม เลขแบ่งกลุ่มนะ 16 มิยอ 65 แล้วครับผม ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูนะ แบ่งกลุ่มกันแบบไหน เข้าแบบไหน งวด 642 012 และก็ 196 เอางวดไหนก่อนครับ เอาตามลำดับไปเลยนะ เอามาชม 142 ก่อนนะครับผม แบ่งแบบไหน แบ่งทีละสองนะฮะ สอง สาม นี่กลุ่มหนึ่งนะ เขียนมาทางนี้ก็ 4 5 มาเขียนใหม่ 6 7 8 9 0 1 2 3 ธรรมดาแค่สามกลุ่มนี้ก็เข้านะ 2 5 ชี้ลูกศรมาทางนี้ คำว่า 25 ก็คือ 2 3 4 5 นั่นเองนะฮะ หมายถึงว่าเราต้องตั้งเอาเลขหลักสิบเนี่ย คือ 593 เนี่ย เป็น 593 เป็นสอนะฮะ เอาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้อีก 371 นะ เป็นสอ นี่นะ 371 ฝั่งนี้ แต่ว่าสองตัวเนี่ยเป็นหลักหน่วยซะหมดนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหลักห้ามานะ ถ้าห้ามาก็ 52 53 ถ้าเก้ามา 96 97 ถ้าสามมา 30 31ถ้า3ทางนี้มา34 35ถ้า7มา78 79ถ้า1มา12 13อ้าวเลขวิ่ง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 ที่ตัวไหน เลขวิ่งวิ่งที่2 3 4 5 4ตัว มี5มี2มี3มาหมดเลยนะครับผม5 2 3 3นี่เอา3นี่เอา นะ3 2นี่เอานะฮะ เราก็จะได้เลข4ตัวนี่2 4 6 8เข้าที่1 2นะครับ เข้าที่0 1 2เห็นไหม นะครับผมมาวงกลมให้ดู พอมา0 1 2ทำเหมือนกันเลยนะครับผม2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3นะฮะ ประกบคู่กันก็2 5เหมือนเดิมนี่แหละ5 9 3 3 7 1เป็นกลุ่มสอกลุ่มสอนะฮะ กลุ่มสอกลุ่มเข้าหลักสิบนั่นเองนะฮะจับลองดู5เท่ากับ5 2 5 3 9เท่ากับ9 6 9 7 3 3ตัวนี้นะ เท่ากับ3 0 3 1มาฝั่งนี้3ฝั่งนี้ก็3 4 3 5มาฝั่งนี้ก็7 8 7 9ในกล้องไม่เห็นแล้วเลื่อนขึ้น มาฝั่งนี้ก็1 1 2 1 3เข้าไม้เข้าไม้เข้าที่96นี่เห็นไหม196ปั้ง วงกลมให้ดูหน่อย196นี่นะ หลายตัวไปไหม ถ้าเยอะตัวก็แคบลงได้นะครับผม6 7แน่8 9 0 1 2 3 4 5 6 7เอากันเอาไปสักแถวอีกนะฮะ8 9 0 1นี่ไม่เยอะหรอก ถ้าจับคู่นะ6 9มันลง69พอดีนะฮะ ฝั่งนี้9371ฝั่งนี้7159อันนี้มาคู่ก็ได้มาขี้ก็ได้นะครับผม9ก็เท่ากับ96 97 3นี่นะ30 31 7 7 4 7 5 1 1 8 1 9มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้โดดมาฝั่งนี้เลย7 7ก็78 79 1ก็12 13 5ก็56 57 9ก็90 91ครบหมดแล้วนะครับผม ครบหมดแล้วครบหมดแล้วชอบตัวไหนชอบตัวไหน ตัวปู่เยี่ยมชอบนะจะบอกให้ ตัวปู่เยี่ยมชอบ30กับ31เหรอครับผม ตัวนี้ มาชอบ90กับ91นะฮะ30 31 90 91ชอบแค่4ตัวนี้แหละครับผม นำไปจัดลอตเตอรี่ออกจากแผงนะฮะ งวดวันที่16มิถุนายน2565นะฮะ ชอบชอบชอบ 30 31 90 91จะมาไหมนะฮะ 1 มิยอ 2565 นะครับผม ชอบสี่ตัวนี่แหละ สี่ตัวชอบตัวไหนนะฮะ ชอบที่ 30 นะครับผม 230 430 930 830 อ้าว ประมาณนี้ ประมาณนี้ สามตัวนะฮะ จัดไปเลยนะครับผม หยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงนะ ถ้า 90 นะ ชอบตัวไหนที่ 90 390 490 890 แล้วก็ 765 4 3 2 1 290 นะ ถ้า 90 ก็ชอบประมาณนี้นะฮะ อ้าว จากชุดเลขที่เห็นนะ ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้เลยนะครับผม ปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับ โชคดีมีสุขกันทุกท่านนะครับผม กับตอนเย็นๆ วันนี้ มีเงินมีอยู่มีกินมีใช้กันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ